เอ่อช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ เริ่มจากคนนู้นเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อเจอรี่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ อายุ สิบสาม ปี อยู่มหาประถม เอ้ย มัธยมสองยุพราช
ค่ะ ชื่อแพลนะคะ อยู่มสองยุพราช
ค่ะชื่อหลินนะคะอยู่ม หก เอ อี อาร์ ค่ะ
โอเค แล้วก็อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องๆเลือกที่จะมาเรียนกับ Hug Academy ของเราคะ
ก็อยากเรียนเต้น
ค่ะ
อยากแบบออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์นะคะ
อยากพัฒนาเกี่ยวกับด้านทักษะการเต้น
โอเค
อยากมีแบบว่าเป็นเรียนต่อจากที่อื่นนะ
อ๋อโอเค แล้วก็ชอบกันไหมคะ ชอบเรียนที่นี่กันไหมคะ
ชอบ
แล้วตอนนี้เรียนคลาสอะไรอยู่คะ
คลาส
แจ๊สหรือเปล่าหรือว่า basic
แจ๊ส
เบสิกค่ะ
อ๋อโอเค basic แล้วก็เวลาน้องๆเรียนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างแบบเจอเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ แล้วก็ชอบไหม
ก็ดีค่ะได้เจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน
อ่ะมาเรียนเรียนอะไร
สนุกค่ะชอบมาก
ค่ะโอเคแล้วก็น้องๆมีพัฒนาการอะไรแบบเพิ่มเติมมั้งคะนอกจากแบบว่าการเต้นแล้วเนี่ยเราแบบรู้สึกว่าอารมณ์เราดีขึ้นไหมหรือว่าแบบว่า อี คิว อะไรอย่างเงี้ยมนุษยสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะพัฒนาขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะก็เหมือนกับว่าได้ออกกำลังกายก็เหมือนกับว่าทำให้เหงื่อออกอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าทำอะไรก็กระฉับกระเฉงขึ้น
อ่าโอเคคนอื่นล่ะคะ
ค่ะแบบว่าได้เจอเพื่อนใหม่ก็แบบจะได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็น้องๆอยากจะฝากอะไรถึงผู้ปกครองหรือว่าน้องๆคนอื่นที่สนใจจะมาเรียนที่ Hug Academy ของเราบ้างคะ
ก็
ก็ถ้าอยากมาเรียนก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะสนุก
อืมโอเค
คุณครูใจดีค่ะ
สวยด้วยค่ะ
มีอะไรอีกไหมคะ จะได้มีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็ที่นี่ดีมากๆนะคะ อยากให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ